อาหารบ้านฉัน อี พี นี้ครับ จะข้าวอบ ข้าวหุงสักอย่างหนึ่งแหละ ได้หมดเลย ข้าวหุงไก่เห็ดหอมครับผม สำหรับการทำเมนูนี้นะครับ ขั้นแรก เราก็มาเตรียมไก่ก่อนเลย ไม่มีอะไรมากครับ เอาสะโพกไก่ อกไก่ หรือส่วนไหนก็ได้ที่ทุกคนชอบนะครับ เอามาหั่นให้เรียบร้อย ให้เป็นชิ้นพอดีคำ ตามอย่างในคลิปที่เห็นนี่เลยนะครับ หลังจากหั่นไก่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาหั่นเห็ดหอมกันต่อ เห็ดหอมนะครับ ผมก็จะเอาเขาเรียกว่าอะไร โคนมันออก แล้วผมก็จะซอยให้เป็นเส้นบางๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำน้ำซอสปรุงรสกันนะครับ ก็ใส่ผงปรุงรสไก่ น้ำตาลทราย พริกไทยครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะฮะ อันนี้แล้วแต่คนชอบเค็มนะครับ สามารถใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ ซอสหอยครับผม แล้วก็น้ำเปล่าครับ จากนั้นนะครับ คนให้เข้ากันเลย คนไปเรื่อยๆเลยครับ จนพอเริ่มเข้ากันแล้วเนี่ย เราก็จะไปตั้งเตาเลยดีกว่า วิธีการตั้งเตานะครับ ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่า ใส่น้ำมันนิดเดียวนะครับ เปิดไฟให้กระทะร้อน พอกระทะร้อนแล้วเนี่ย เราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปเพิ่ม จากนั้น เราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ แล้วทีเนี้ยไก่มันก็จะไม่ติดกระทะแล้ว นี่ดู แล้วเราก็ใส่เห็ดครับผม แล้วก็ผัดต่อไปนิดเดียวนะครับ ผัดต่อไปสักพักหนึ่ง เราก็จะเติมน้ำซอสที่เราปรุงไว้ครับผม หลังจากที่เห็ดเริ่มสลด น้ำซอสเริ่มเดือดนะครับ เราก็จะมาใส่ลงในข้าว เราก็หุงข้าวเหมือนตามปกติเลยครับ แต่ใส่น้ำลงน้อยลงนิดนึงละ แล้วก็จะเอาตัวที่เราผัดไว้อะครับ ใส่ลงไปในหม้อข้าว คนนะครับ คนเลย คนให้มันเข้ากันนะครับ พอคนเสร็จแล้วเนี่ย จากนั้นเราก็จะเอาไปใส่หม้อแล้วหุงตามปกติเลยครับ พอหุงเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาอย่างนี้ เท่านี้เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟไปเลยครับ ง่ายใช่ไหมล่ะครับ ขอให้ทุกคน enjoy ครับ